ก็ชื่อพี่จุนะคะ นางสาวจิรวรรณอักษรศรีนะคะ ก็เป็นทายาทหรือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นลูกของสวนลุงชัยนะคะ
ไม่ทราบว่าสวนกระท้อนน่ะค่ะเรามีการแปรรูปผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้ที่สวนนะคะ ก็จะมีกระท้อนกวน กระท้อนลอยแก้ว แล้วก็ในส่วนของการขายสด ค่ะ ก็จะมีแค่นี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยมีผลิตภัณฑ์ค่ะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เราก็รวมกลุ่มสมาชิกกันเพื่อคิดค้นผลิตภัณฑ์ ตอนนี้ก็มีอยู่2ผลิตภัณฑ์ ก็คือ ลอยแก้วกับกวน
มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางด้านเกษตรอินทรีย์บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ที่สวนก็เป็น GAP แล้วนะคะ ก็จะใช้ มาตรฐานของ GAP เลย เราจะไม่เน้นการใช้สารเคมี ด้วยลักษณะของกระท้อน คือปกติลูกเล็กๆ เราก็มักจะห่ออยู่แล้วอะค่ะ เราก็แทบจะไม่ใช้สารเคมีอยู่แล้ว
อืม ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างไรบ้างคะ
ที่สวนตอนนี้นะคะ เราก็ใช้ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวอะค่ะ เพราะว่าพี่ก็เป็นสมาชิกของท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตำบลคลองน้อยอะค่ะ
ค่ะ
สวนกระท้อนก็เป็นจุดเรียนรู้หนึ่งที่ เหมือนกับว่าเป็นจุดถ่ายทอดความรู้ให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจการทำสวนกระท้อน เราจะเริ่มตั้งแต่การห่อกระท้อน โดยให้นักท่องเที่ยวนี่มาห่อกระท้อน เมื่อ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะ เราก็จะส่งกระท้อนกลับไปให้นักท่องเที่ยว
อืมค่ะ ของเราอะค่ะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของร้านอะค่ะให้แบบให้เข้ากับสังคมตอนนี้ยังไงคะ
ก็สังคมตอนนี้นะครับผมพี่ว่าคนหันมารักสุขภาพเยอะขึ้นนะครับอาหารคลีนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพ คนที่อยากลดน้ำหนัก คนที่อยากคุมอาหารนะครับ ก็ใช้อาหารคลีนนะครับเป็น อีกตัวเลือกหนึ่งของ คนในสังคมยุคนี้นะครับ
ค่ะทางร้านอะค่ะมีการแบบว่าเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นอาหารคลีนพี่จะทำสดใหม่วันต่อวันนะครับ แล้วก็ส่วนผักเราจะมีตู้แช่ แต่ว่าการเก็บผักของเราจะเก็บหนึ่งรอบจะให้อยู่ไม่เกิน1อาทิตย์ เราจะรีบระบายสต็อกผักให้ออกไวที่สุด เพื่อ จะได้ไม่มีผักที่เน่าที่เสียค้างอยู่ในตู้นะตู้เก็บของเรานะครับ แล้วก็ผักที่ส่งถึงลูกค้าจะเป็นผักที่สดใหม่ตลอดนะครับ
ค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์บริการโดยสำนักเทคโนโลยีชุมชน มุ่งเน้นงานวิจัยพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์และนวัตกรรม รวมทั้งการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี สู่ภาคการผลิตชุมชน เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการให้สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน เพื่อสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ส่งเสริมเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ตามนโยบายรัฐบาลที่จะมุ่งสู่ไทยแลนด์ 4.0 ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ต่างๆ นั้นล้วนมีหน้าที่ป้องกันรักษาคุณภาพ และช่วยยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ให้ได้นานยิ่งขึ้น รวมถึงช่วยให้เกิดความสะดวกในการจัดเก็บและการขนส่งค่ะ นอกจากนี้บรรจุภัณฑ์ยังมีส่วนช่วยในการส่งเสริมการตลาด ช่วยสื่อสารและส่งเสริมภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์อีกด้วย ดังนั้นการออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิด จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง และสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก่อนการออกแบบบรรจุภัณฑ์มีอยู่หลายประการด้วยกันค่ะ
สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องทราบก่อนการออกแบบบรรจุภัณฑ์ทุกครั้งนะครับ อันดับแรกเลย ผู้ประกอบการต้องทราบก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการนั้นมีลักษณะอย่างไร เป็นของแข็งของอ่อน หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องการการดูแลรักษามากน้อยเพียงใดนะครับ อันดับต่อมาก็คือผู้ประกอบการต้องทราบก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายผู้ประกอบการที่จะจำหน่ายนั้นเป็นใคร มีลักษณะการใช้ชีวิตอย่างไร อายุเท่าไหร่นะครับ และมีลักษณะสังคมอย่างไร ผู้ประกอบการนะครับต้องรู้ถึงเรื่องของการขนส่ง บรรจุภัณฑ์นั้นเหมาะสมกับการขนส่งประเภทไหน เป็นการขายปลีกหรือขายส่งนะครับ อันดับต่อมาครับ ผู้ประกอบการต้องทราบนะครับว่า บรรจุภัณฑ์นั้นมีการใช้งานอย่างไรนะครับ ประกอบง่ายไหม ไปถึงมือผู้บริโภคใช้งานง่ายไหมนะครับ อันดับต่อไปครับ ผู้ประกอบการต้องทราบนะครับว่าราคาต้นทุนของบรรจุภัณฑ์นั้นเหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์นั้นหรือไม่นะครับ ผู้ประกอบการต้องทราบถึงข้อกำหนดทางด้านกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น ข้อกำหนดทางด้านกฎหมายทางอาหารและยานะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการนั้น มีส่วนประกอบอะไรบ้างที่ส่งผลต่อผู้บริโภคนะครับ
สำหรับขั้นตอนในการออกแบบนั้นมี 4 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย เช่น อาจแบ่งเป็นเพศ อายุ อาชีพ รสนิยม สังคม เป็นต้น เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาความต้องการของลูกค้า อันจะนำไปสู่การออกแบบ และพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของตลาด ขั้นตอนที่ 2 การกำหนดชื่อตราสินค้า และออกแบบสัญลักษณ์ โดยชื่อหรือตราสินค้าที่ดีนั้นต้องรวบรัด จดจำง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย และสามารถแปลเป็นภาษาต่างประเทศได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญสามารถนำไปจดทะเบียนการค้าได้โดยไม่ซ้ำกับผู้อื่น จากนั้นจึงเป็นส่วนของการออกแบบตราสัญลักษณ์ ซึ่งตราสัญลักษณ์ที่ดีนั้นต้องใช้สีไม่เยอะเกินไป เรียบง่าย และจดจำได้ง่าย ขั้นตอนที่ 3 การกำหนดและออกแบบรูปทรงโครงสร้างบรรจุภัณฑ์ให้มีเอกลักษณ์ ดึงดูดความสนใจของลูกค้า ที่สำคัญ วัสดุต้องมีความเหมาะสม และสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านใน
ประเภทของบรรจุภัณฑ์นะครับจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 คือบรรจุภัณฑ์ชั้นที่ 1 บรรจุภัณฑ์ชั้นที่ 1 คือบรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มตัวผลิตภัณฑ์โดยตรงนะครับ เพื่อไม่ให้ผลิตภัณฑ์นั้นเกิดความเสียหาย บรรจุภัณฑ์ชั้นที่ 2 คือเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มบรรจุภัณฑ์ชั้นที่ 1 อีกทีหนึ่งบรรจุภัณฑ์ชั้นที่2เนี่ยแหละครับเหมาะแก่การประชาสัมพันธ์นะครับ การตกแต่งทำยังไงให้บรรจุภัณฑ์ของเราน่าสนใจ บรรจุภัณฑ์ชั้นที่3นี่คือเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มบรรจุภัณฑ์ชั้นที่ 2 อีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของการขนส่งทำอย่างไรไม่ให้บรรจุภัณฑ์ของเรา หรือตัวผลิตภัณฑ์ของเราเกิดความเสียหายก่อนไปถึงมือผู้บริโภคครับ
เมื่อได้โครงสร้างบรรจุภัณฑ์และวัสดุที่เหมาะสมแล้ว ต่อมาเป็นขั้นตอนที่ 4 การกำหนดและออกแบบลวดลายเพื่อความสวยงาม และเพื่อความถูกต้องตามระเบียบข้อกำหนด โดยคำนึงทั้งความแตกต่าง องค์ประกอบที่ครบถ้วน การเลือกใช้สีสันที่เหมาะสม การใช้ตัวหนังสือ การวางตัวอักษร การวางรูปภาพให้เข้าด้วยกัน ให้เกิดความสวยงามและลงตัว สามารถดึงดูดความสนใจ และสามารถสื่อสารได้ตรงไปตรงมา สำหรับองค์ประกอบของบรรจุภัณฑ์ที่สำคัญนั้นประกอบด้วย 1. ชื่อผลิตภัณฑ์ 2. ตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ 3. รูปภาพผลิตภัณฑ์ 4. ข้อมูลประชาสัมพันธ์ 5. ส่วนประกอบที่สำคัญ 6. น้ำหนักและปริมาตรสุทธิ 7. ราคา 8. ผู้ผลิตสถานที่ผลิต 9. วันเดือนปีที่ผลิตและวันเดือนปีที่หมดอายุ 10. ข้อมูลโภชนาการ 11. สัญลักษณ์การรับรองต่างๆ เช่น อย.มผช มอก.เป็นต้น 12. วิธีการใช้งาน 13. คำเตือนหรือข้อควรระวังเช่นสำหรับผู้ที่แพ้อาหาร 14. ส่วนประกอบที่เป็นอันตราย 15. การเก็บรักษา เห็นได้ว่าเรื่องของการออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์นั้นมีความสำคัญอย่างมาก อีกทั้งยังมีรายละเอียดหลายอย่างที่เราต้องศึกษาหาข้อมูลและทำความเข้าใจ ทั้งนี้เพื่อให้เราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา เพื่อเพิ่มมูลค่า และเพิ่มศักยภาพในการทำตลาดของผลิตภัณฑ์ ให้สามารถแข่งขันกับผู้ประกอบการรายอื่น ๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะ
สนใจรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ คุณสุทธิศักดิ์ ปิ่นแก้วนรงค์ สำนักเทคโนโลยีชุมชนกรมวิทยาศาสตร์บริการ โทร 022017336 หรืออีเมล suttisak@dss.go.th สนใจข้อมูลเอกสารเกี่ยวกับการออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ สามารถขอรับเอกสารได้ที่ สำนักหอสมุดและศูนย์สารสนเทศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกรมวิทยาศาสตร์บริการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 022017252 เว็บไซต์ sciweb.dss.go.th และอีเมล info@dss.go.th
มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ไหมคะที่แบบให้แบบเป็นจุดขายของ ที่นี่อะไรเลยค่ะ
คือตอนนี้เรากำลังคิดเป็นไอศกรีมกระท้อนเชอร์เบตอะค่ะแต่
อืมค่ะ
ไม่ได้ทำเฉพาะสวนพี่สวนเดียวนะเราจะทำในภาพรวมของ ชมรมท่องเที่ยวก็คือสมาชิกชมรมท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเราร่วมกันคิดสูตรนี้แล้วก็มีอาจารย์ที่ราชภัฏและก็อาจารย์ที่มอเป็นที่ปรึกษาเป็นสูตรไอติมกระท้อนเชอร์เบต เราจะใช้ แบรนด์ซึ่งเป็นแบรนด์ของกลุ่มท่องเที่ยวเราจะใช้แบรนด์ว่าแบรนด์สุมนวันค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็จะเป็นไอศกรีมกระท้อน
<chuckles>
ซึ่งปีนี้เป็นเหมือนกับ ต้นแบบอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ มาตรฐานของผลิตภัณฑ์อะค่ะเป็นยังไงคะ
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์อย่างที่พี่พูดไปคือมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
เบื้องต้น
ใช่ยังไม่ได้มีมาตรฐานหรือ OTOP หรือมาตรฐานที่รับรองของอาหารมากมายอะค่ะแต่ปีหน้าเราก็จะพยายามขอให้ได้เหมือนผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะ
อืมค่ะ ค่ะในอนาคตอะค่ะคิดว่าจะ ขยายการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์บ้างไหมคะ
คือตอนนี้เหมือนพี่เข้ามาช่วยพี่ก็พยายามจะขยายออกไป ในส่วนของออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ
ก็ปกติเราจะขายเฉพาะบริเวณริมถนนของ417ทางไปสนามบินน่ะค่ะเราก็จะเปลี่ยนเป็นขายออนไลน์ขยายสินค้ากระจายออกไปทั่วประเทศอะค่ะ
ค่ะ ทางสวนน่ะค่ะได้รับรางวัลอะไรบ้างมา
คือที่สวนก็จะเป็นในส่วนของ เป็นผลผลิตสดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระท้อนขนาดต่างๆ ก็ประมาณ 3-4 รางวัลค่ะ และในส่วนของการแปรรูป
อืม ในการผลิตอะค่ะมีการใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างไหมคะ
ส่วนในการผลิตกระท้อน ยังไม่ได้ใช้เทคโนโลยีมากนะคะ แต่อาจจะเป็นในส่วนของภูมิปัญญาท้องถิ่นมากกว่า
ค่ะ
ยังใช้ในรูปแบบดั้งเดิม อาจจะใช้เครื่องทุ่นแรงเพื่อให้การทำงานน่ะง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่เทคโนโลยียังไม่ได้ใช้มาก เทคโนโลยีเราจะใช้ในเรื่องของการขายช่องทางการขายในส่วนของการออนไลน์หรือการโปรโมตประชาสัมพันธ์มากกว่า
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประวิทย์พุ่มพา วันนี้นะครับผมจะมาบริการวิชาการสู่สังคมในชุมชน การพัฒนาในส่วนของชุมชนนี้ ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและหลายคนก็ให้ความสนใจในการพัฒนา โดยเฉพาะสินค้า OTOP สินค้าที่อยู่ในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน ในการที่จะพัฒนาให้สินค้าเหล่านี้มียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าสนใจ มีนัยยะที่พูดถึงอัตราการเจริญเติบโตของตลาดอย่างต่อเนื่องนั่นเอง อันมีที่มาของคำว่ามั่งคั่งยั่งยืนนั่นเองครับ มาสู่บริบทเบื้องต้นนะครับ เราคงคิดว่า เราจะทำสินค้าอะไรกันดี และผมก็เชื่อว่าในชุมชนมีผลิตภัณฑ์และมีแนวคิดหรือภูมิปัญญามากมายในการคิดค้นตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ขึ้นเพื่อมา ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค หรือมานำเสนอให้กับผู้บริโภคให้เป็นทางเลือกใหม่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการจะพูดถึงประเด็นต่างๆ เหล่านี้แล้ว เราต้องพูดถึงเรื่องของ Smart Product Smart Product เป็นแนวคิดครับในการ หยิบเอา วัตถุดิบในชุมชน ภูมิปัญญาในชุมชน การพูดถึงวัตถุดิบ เราพูดถึงได้หลายอย่างมากเลยครับ ตั้งแต่ พืช ผัก ผลไม้ นะครับ ไอเดียภูมิปัญญาการแปรรูป หรือคุณลักษณะของสินค้าที่แตกต่างหลากหลาย เช่น เรามีสูตรอาหารที่เป็นอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของชุมชนเรา สูตรอาหารนี้จะเป็น Secret Recipe ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับ ไปทานที่ไหนไม่เหมือนที่นี่ กลายเป็น signature ว่ามาที่นี่แล้วต้องชิมต้องกินต้องซื้อกลับต้องซื้อฝาก อย่างอื่นๆอีกแล้วครับ ไอเดียของเราซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ แนวความคิดการท่องเที่ยว ชุมชน วิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์ นะครับ เราขายความคิด เราขายไอเดีย เราขาย story เราขายเรื่องราวไงครับ หรือเราขายอีเวนต์ นะครับ หรือเราขายบรรยากาศ หรือขาย feeling เพราะฉะนั้นคำว่า Product ในยุคนี้นั้นมันเป็น Smart Product และอย่าลืมนะครับ ที่เราจะแปรรูปของ Product ต่างๆ เหล่านี้ไปสู่โลกดิจิตอล นะครับ อย่าลืมว่าสินค้าของเรานั้นสามารถเอาไปทำให้เป็น Product ดิจิตอลได้ เช่นเราถ่ายรูป เราจัด display สวยๆ เราถ่ายรูป และเราก็เอารูปนั้นไปโพสต์ลง Facebook เอาไปฝากร้านไว้ในที่ต่างๆ ที่อยู่ในโลกออนไลน์ เขาเห็น Product เขาเห็นสินค้าเรา แต่อย่าลืมนะครับว่ายุคนี้เวลาถ่ายรูปให้สวยนั้นน่ะไม่ยาก เวลาที่เขามาเห็นของจริงแล้วก็ต้องให้รู้สึกว้าวเหมือนที่เห็นรูปนั้นด้วย รูปดึงดูดแล้ว เวลาเห็นของจริงต้องดึงดูดกว่าครับ เวลาความรู้สึกว้าวของผู้บริโภคนั้นเมื่อเห็นรูปแล้วรู้สึกโอ้โห เวลาเห็นของจริงก็ต้อง ใช้ได้ ไม่ต่างจากรูปเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นเทคนิคในการแปลนะครับตัว Product ให้กลายเป็น Digital Product นะครับอาจจะขายเป็น Gift Voucher อาจจะขายเป็น ส่วนลดหรือขายสิทธิพิเศษในการซื้อในการช้อปปิ้งแบบนี้ผมถือว่าเป็นการแปลงนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น เรามีที่พักเราเคยขายที่พักแบบปกตินะครับแต่พอเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ของ Product หรือเป็น Smart Product แล้วนั้นก็จะทำเป็น Gift Voucher นะครับเป็นการซื้อ Gift Voucher เป็น Electronic Voucher เอาเงินจ่ายเอาไว้ก่อน แล้วซื้อแล้วคุณได้รับสิทธิ์นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการคิดแบบนี้เป็นสิ่งที่สำคัญการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับผลิตภัณฑ์สำหรับสินค้าเกษตรก็ดีสำหรับสินค้าชุมชนก็ดี สิ่งสำคัญครับ ปัจจุบันนี้การแข่งขันสูงนะครับ ปริมาณผลผลิตชนิดคล้ายๆกันมีมาก สินค้ามีอายุในการขายหรือ shelf life สั้น ราคาสินค้านั้นก็ไม่คงที่อาจจะเกิดปัญหาภาวะล้นตลาดได้ ปัญหานี้นะครับเป็นวัฏจักรสินค้าชุมชนที่ต้องคำนึง เพราะบางครั้งเรานะครับในฐานะของชุมชนมี แนวความคิดที่ดี แล้วเราก็ลงทุนลงแรงไปอาจจะไปกู้เงินนะครับสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำๆมาแล้วเอามาพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วจมทุนลงไป กลับกลายมาเป็นความเครียด เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่านี่คือปัญหาของการทำการตลาดสำหรับชุมชน คือเราไปลงทุนในการทำแล้วเงินมันจม กว่าเงินนั้นจะขายสินค้าได้แล้วหมุนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในรอบของวงจรการขายสินค้านั้นนานเกินไป ถูกไหมครับสภาพคล่องเรามีไม่ถึงสินค้าขายได้ยากเราก็ต้องมาเลหลังลดราคากันอีกนั่นคือปัญหาครับนั่นคือปัญหาวัฏจักรชีวิตของสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปที่มีอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีการพลิกแพลงมีการผลิตสินค้าโดยคำนึงถึงความต้องการ นะครับและความต้องการของผู้บริโภคในวันนี้ไม่พอนะครับเราต้อง ทำนาย พยากรณ์ คิดถึงความต้องการของผู้บริโภคในวันพรุ่งนี้ครับ ต้องเดาใจเขาว่าพรุ่งนี้เขาอยากกินอะไร เดือนหน้าเขาอยากจะ ซื้ออะไร นะครับหรือปีหน้า ถ้าเป็นไปได้เราพยากรณ์ได้ถูกต้องเราจะรู้เทรนด์ในอนาคตและเราจะเตรียมตัวผลิตสินค้าชุมชนเหล่านี้รอเอาไว้แต่อย่าลืมนะครับว่ามันก็จะมีวิกฤตต่างๆหรือผลกระทบต่างๆที่คาดไม่ถึงน้ำท่วมโรคระบาด นะครับภัยก่อการร้ายจลาจลอะไรจะมาตอนไหนเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราควรทำธุรกิจอย่างระมัดระวังบริหารความเสี่ยงกระจายความเสี่ยง นะครับ พยายามให้ turnover ของตัว inventory นั้นหมุนเร็วขายของได้ไวเก็บตังค์ได้ไว นะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเรากลับมาพูดถึงการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตนะครับ ผลิตอย่างไรใช้เทคโนโลยีอะไร มีการ ออกแบบรูปแบบของตัวผลิตภัณฑ์อย่างไร อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของคุณภาพ เราจะมีวิธีการอย่างไรในการควบคุมคุณภาพของสินค้าตลอดไปที่เราจะขายเราเป็นสินค้าชุมชนพื้นบ้านเรายิ่งต้องคุม ปัญหาของสินค้าชุมชนคือ ล็อตนี้ออกมาดูดีมากล็อตหน้าออกมาเอ๊ะมันเพี้ยนไปมันเปลี่ยนไปหรืออาจจะดีกว่าเดิมขึ้นมาอีกด้วยซ้ำ ลูกค้ารู้สึกถึงความไม่คงที่อันนี้เป็นปัญหานะครับต้องมีการจดสูตรในการทำนะครับมีการ QC Control ควบคุมต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยตลอดจนมีการประสานงานทางการตลาดเห็นไหมครับการสร้างงานการสร้างอาชีพการเสริมรายได้ นะครับ
การแปรรูปสินค้าค่ะของทางร้านนะคะทำให้การสร้างมูลค่าเพิ่มยังไงคะ
ก็จากการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับเราก็จะนำผักในฟาร์มของเราเองครับมาใช้กับคาเฟ่โดยการเพิ่มมูลค่าโดยนำมาแปรรูปเป็นอาหารชนิดต่างๆนะครับอย่างเช่นสลัด เอามาใส่ในอาหารคลีนหรือว่านำมาเป็นโปรโมชั่นของทางร้านเองนะครับ